รถครอบครัวแนวใหม่ที่กำลังมาเลยครับ
แค่โช้คกับล้อก็แสนกว่าบาทแล้วครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โชว์รูม DCAR ครับและที่จอดอยู่ข้างหลังของเราตอนนี้นะครับไม่ใช่รถ Honda Freed ครับแต่เป็นรถรุ่นใหม่ที่กำลังจะมาเชื่อผมว่ามันมาแน่นอนในสไตล์ครอบครัวครับและคันนี้เป็นรถอะไรครับเบนซ์
คันนี้เป็น HONDA STEPWGN ครับพี่
Stepwgn เนี่ยมันจะมีหลายตัวด้วยกันนะครับอันนี้จะไม่ใช่โฉมปัจจุบันเป็นโฉมก่อนปัจจุบันนะครับคันนี้นะครับเราได้เอามาแต่งในสไตล์ของเรา
ครับผม ครับ ครับพี่
และจะบอกว่าคันนี้สุดมากๆนะครับเริ่มต้นที่รถคันนี้ครับ
ครับพี่ คันนี้ Stepwgn ปี 07 ครับพี่
เป็นปี 07 นะครับมีชุดแต่งอะไรบ้าง
ครับพี่ คันนี้ก็มาล้อแท้ก่อนเลย
อ่ะล้อแท้ C8 แท้นะครับ
ขอบ 18 ยางโตโยชกเทียน
โช้ค Tein ไอสัตว์
เทอินอ่ะ
Tein TEIN มึงอ่านว่าเทียนเขาอ่านว่า
เทียนอ่ะ
Tein ไอสัตว์นะครับ
อ๋อตรงตัวไปหน่อยคนซื่อ
ถ้าพี่จำไม่ผิดนะตรงนี้น่าจะเป็นชุดแต่ง minor change ทั้งคันนะ
อ๋อเป็น minor change ครับพี่
ถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิดนะถ้าผิดต้องขออภัยนะครับ
ครับผม
เราไม่แม่นมากแต่จำได้ว่าเป็นชุดแต่ง minor change
ครับพี่
นะครับข้างหลังนี่ก็เป็น minor change เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็จัดทรงมาสวยคืออย่างนี้ต้องคุยกันว่าอันนี้มันเป็นอีก segment หนึ่ง Honda Freed เนี่ยเป็นประตูสไลด์ที่ segment เล็กที่สุด
ไซส์เล็กกว่านี้
อันนี้เป็นไซส์กลางใหญ่กว่านี้ก็เป็นพวก Alphard Vellfire ใช่ครับอันนี้เป็นไซส์กลางเรียกว่า
ขาดเวลไฟ
Stepwgn
ครับผม
นะครับ จริงๆเดิมทีเครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง
2,000 ซีซี
2,000 ก็คือเป็น K20
ครับผม
K20 เป็นฝาขาวทั่วไปนะครับอยู่ใน
ครับ
Accord บ้างอยู่ใน CRV บ้างก็ว่ากันไปนะครับเป็นแคมคู่นะครับแต่เดี๋ยวมาดูว่าคันนี้เครื่องอะไรครับเดี๋ยวผมมาบอกอีกทีนึงเรามาดูข้างในก่อนเลยดีกว่าครับพี่เบส
ไปพี่
นี่ข้างในบอกเลยว่าเบสเชิญเลยบอกว่า หลงรักครับ
ตอนนี้อยากบอกอย่างหนึ่งพี่
ว่า
กุญแจไปไหน
กุญแจไอ้ชัดเฮ้ยกุญแจรถเลย รถตัวนี้นะครับในไทยไม่มีจำหน่ายนะครับส่วนใหญ่จะเป็นรถนำเข้าทั้งหมด
เป็นรถนำเข้า
เป็นรถนำเข้าทั้งหมดคันนี้ก็เช่นกันครับเป็นรถนำเข้านะครับอ่ะเรามาดูครับนี่ดูทะเบียนก่อนไปนะครับดูทะเบียนก่อนนะครับ9499ทะเบียนสวยแบบนี้ ขายไหมไม่ขายครับแถมให้นะครับ
ให้ฟรี
นี่ ข้างในบอกเลยว่ามันจะใหญ่กว่า Honda Freed พอสมควรเลยใหญ่เลยใหญ่เลย
ฟีด แต่ เล็กกว่าเอาผาด
เล็กกว่า Alphard แต่ใหญ่กว่า Honda Freed ครับเครื่องอัตราการเร่งดีกว่าแน่นอนแน่นอนเพราะว่าตัวมันใหญ่กว่าจะให้ใส่เครื่อง 1,500 ไม่ได้
ใช่ครับ
นะครับเรื่องของการชนไม่มีนะครับนี่ไม่มีเลยนะครับเบาะเนี่ยพับเหมือน Honda Freed นะ
แขวนเหมือนกัน
แขวนพับแขวนขึ้นไปเหมือนกันนะครับ
โอเค
นี่ออปชั่นแม่งโคตรเยอะ
ไปเลยดีกว่าพี่ด้านในเลยดีกว่า
ขับสบายมากไปดูด้านในกันครับนี่ครับ
สุดยอดว้าว
มาถึงภายในผมบอกแบบนี้เจ้าของเก่าทำมาสวยมากๆครับนี่คาร์บอนแม่งทั้งคัน
พวงมาลัยคอนโซล
ถูก ถูก
เก๊ะ
ถูก
อะไรอะที่แขวนผ้าแล้วที่มือจับ
โอ้โห
เสาเอ
ถูกโอ้โหเป็น Kevlar แล้วไม่ใช่กระจอกงอกง่อยนะดูก่อนงานดีนะครับ
งานดี สนิทไม่มีอ้าครับ
ถูกครับใช่ครับแล้วไม่ใช่งาน cover นะอันนี้ถอดไปหล่อ
ใช่ครับ
เฮ้ยสวยอันนี้สวยเลยผมบอกเลยว่าสวยมากนะครับ
วิทยุก็ Android แล้ว
ถูกต้องเบาะเนี่ยนะครับเบาะข้างหน้าก็จะเป็นเบาะแยกนะครับเป็นคู่หน้าซ้ายขวานะครับเอามาดูแถวหลังกันบ้างนี่ดูตัวนี้นะ นี่ดูตัวนี้ก่อนนะนี่ทุกคนดูตัวนี้คู่ละ 2,900 นะ
นี่ไม่ได้ทำแค่ข้างหน้านะพี่
นี่ครับ
Kevlar
นี่
นี่
ทำทั้งคันดู
เขาเรียก scuff plate
scuff plate ก็ Kevlar ครับนี่ดูแผงประตูฝั่งนู้น
Kevlar หมด เรียกได้ว่าทั้งคัน
ถูกต้องเป็น Kevlar หมดนะครับแถว2เนี่ยนะครับแถว2เนี่ยนะครับเป็นเบาะโซฟาเบาะโซฟาคืออะไรคือเป็นแถวเดียวยาวไปในส่วนของรางเนี่ยนะครับก็จะเหมือนเอาผาดเวลไฟพูดถึงรางข้างล่างนะใช่ครับพื้นเนี่ยเป็นพื้นไม้เรียบร้อย
ขยับได้ ครับพี่
เบสนั่งข้างหน้าเดี๋ยวผมพาไปดูว่า option สุดท้ายที่ผมจะ present คืออะไรครับ ดูนี่นะครับทุกคน Honda Freed จะไม่มีหลังคาแก้วหรือหลังคาสลูปตัวนี้มีทั้งหมด3ตอนครับเปิดฮะไอ้เฮ้ดู
หรูหราสุดๆ
สุดแล้วครับนี่ดูโอ้โห เป็นไงแล้วมันไม่ใช่อารมณ์เหมือนแบบว่าเฮ้ยหลังคาซันรูฟหลังคาแก้วไม่ใช่มันจะเป็นที่เขาเรียกโปร่งแสง
โปร่งแสง
โปร่งแสงครับแต่ไม่โปร่งใสนะเขาเรียกโปร่งแสงนะครับทำให้อีกได้อีก feel หนึ่งได้อีกอารมณ์หนึ่งสามารถเปิดได้ตลอดอะว่าง่ายสามารถเปิดได้ตลอดอะ
เพราะมันไม่ได้ใสจ๋าโดนแดดประมาณนั้น
มันถูกต้อง ถูกต้องครับภายในกริปนะครับโหคันนี้บอกเลยว่าใครได้ไปแม่งโคตรของโคตรคุ้มครับ
แอร์มีทุกตอน
แอร์มีทุกตอนมี3ตอนเลยและที่สำคัญกว่านั้นนะรถคันนี้นะครับเพิ่มอัตราการเร่งมาด้วยเปิดเครื่องยนต์ไปคุยที่เครื่องยนต์ครับ
จัดไปครับ
มาถึงห้องเครื่องครับที่ผมบอกว่ามันแตกต่างจากรถคันอื่นยังไงครับ
แตกจากรุ่นเดียวกัน
ถูกต้อง เพราะว่าไอ้ของเก่าเนี่ยเดิมโรงงานเนี่ยมันคือเครื่อง K20 คือเครื่อง
2,000 ซีซี
2,000 ซีซีฝาขาว
ครับพี่
นะครับเจ้าของเก่าก็เลยเปลี่ยนเครื่องมาเป็นเครื่อง 2004
หรือว่า K24
K24 ครับอยู่ในรถอะไรบ้าง CRV อยู่ในรถใหญ่ๆอะอยู่ในรถใหญ่ๆนะครับ Accord 2.4 มี
ใหญ่ๆ ครับ Accord 2.4 ครับพี่
ถูกต้องนะครับความร้อนไม่ต้องกลัวคันนี้เป็นหม้อน้ำปีเนียมมาเรียบร้อยครับ
หม้อน้ำมีเนียมเรียบร้อยครับ
เห็นสวยๆแบบนี้ผมว่าประเมินด้วยสายตาของแต่งไม่ต่ำกว่า 200,000
ใช่ครับ
และผมก็ไม่รู้ด้วยว่าราคาตลาดขายเท่าไหร่อาจจะ 700,000 กว่าก็ว่ากันไปนี่ไม่ทราบแต่เราขายอยู่เพียง
699,000 เท่านั้นครับผม
จำง่ายๆแบบนี้ครับ699ครับคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับจัดไฟแนนซ์อยู่ที่
ประมาณ 500,000 บาทครับหากว่าคุณเครดิตดี
ถ้าคุณเครดิตดีนะครับ 500,000 บาทต้องมีเงินดาวน์สักนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
รถคันนี้นะครับราคาไม่ค่อยตกเท่าไหร่เพราะว่ารถมันจำนวนน้อยนะครับรถมันจำนวน
แล้วก็เป็นรถนำเข้า
ถูกต้องเป็นรถนำเข้านะครับ service ง่ายทั่วไปครับบอกเลยว่า service ง่ายทั่วไปเขาเรียกว่ามีของเทียบได้
ของเทียบ
นะครับช่วงล่างก็ใส่ของเทียบได้นะครับ
คืออะไรหาได้ง่าย
ใช่ของเทียบไม่ใช่หมายความว่าของปลอมนะแต่หมายความว่าจะเทียบกับ Accord เทียบกับ CRV ถูกต้องเทียบได้ราคาย้ำอีกทีครับ
รุ่นไหนรุ่นไหน ครับ 699,000 บาทเท่านั้นครับ
จำไม่ติดหูครับ699จัดไฟแนนซ์ได้เพียง 500,000 บาทต้องใช้เงินดาวน์สักนิดหนึ่งนะครับแค่ของแต่งเดียวก็คุ้มแล้วครับของคุ้มๆอย่างนี้มีที่
ครับ
DCAR ครับติดต่อไปตามเบอร์นี้ได้เลยครับ นี่ครับ รถคันนี้เรามีภาพนิ่งเยอะมากนะครับอยู่ในเพจของเราก็ตรงนี้เช่นกันครับ และอย่าลืมเข้ามากด Subscribe นะครับในช่อง YouTube ของเราตรงนี้นะครับ DCAR Channel ครับและอีกช่องทางหนึ่งครับ TikTok ครับตรงนี้ครับ สนุกแน่นอนครับถ้าพวกเราทำอะไรต้องมีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะแน่นอนครับและถ้าอยากจะซื้อรถกับเบสครับเชิญครับ
09 ครับ 68686668 ครับผม
ใช่ครับเบอร์พวกเราจำง่ายทุกคนครับและอย่าลืมโทรมานะครับเพราะความไวเป็นเรื่องของ
ปีศาจเท่านั้นครับ
แล้วพบกันที่ DCAR ครับ